จั่วเปียนจั่วเปียนด้านซ้าย จุ้ยจุ้ยที่สุด โจโจเดินไปจากไป จื้อสิงเชอจื้อสิงเชอจักรยาน จุนเป้ยจุนเป้ยเตรียมเตรียมตัวจือเต้าจือเต้ารู้ เจิ้งจ้ายเจิ้งจ้ายกำลังอยู่เจินเจินจริงจริง เจอเจออยู่แสดงการทำอย่างต่อเนื่อง เจ้าเจ้าหาค้นหาจ้างฝูจ้างฝูสามี เจ้าช่างเจ้าช่างตอนเช้า จ้ายจ้ายอีกครั้งมากขึ้นอีก วิ่นต้งวิ่นต้งออกกำลังกาย เหวียนเหวียนไกล หวีหวีปลา โย่เปียนโย่เปียน ด้านขวา โหยหยงโหยหยงว่ายน้ำ อินอินมืดครึ้ม อินเว่ยสัวอี่อินเว่ยสัวอี่เพราะจึงเพราะว่าดังนั้น อี้สึอี้สึความหมายความเห็นความสนุก อีจิงอีจิงแล้ว อี้ฉีอี้ฉีด้วยกัน อีเซี่ยอีเซี่ยสักครู่ เย่เย่ก็ด้วยเช่นกัน เย่าเย่าจะต้องจะต้องควร เย่าเย่ายา หยางโร่หยางโร่เนื้อแพะเนื้อแกะ หยานจิงหยานจิงตาในตา หยานเซ่อหยานเซ่อสีสีสัน เฉ่เฉ่หิมะ ซิวสิซิวสิพักผ่อน ซิ่งซิ่งแซ่นามสกุล ซินซินใหม่ เซี่ยวเซี่ยวหัวเราะ เสี่ยวฉือเสี่ยวฉือชั่วโมง สี่สี่ซักล้าง ซีว่างซีว่างหวังว่า ซีกัวซีกัวแตงโม เว่นถีเว่นถีปัญหาคำถามเว่นเว่นถาม เว่ยเฉินเหมอเว่ยเฉินเหมอทำไม หวานช่างหวานช่างตอนเย็นตอนกลางคืน หวานหวานเล่นเที่ยว หวานหวานจบเสร็จเสร็จสิ้น ว่ายว่ายนอก เที่ยวอู่เที่ยวอู่เต้นรำ ถีถีข้อโจทย์ ทีจูฉิวทีจูฉิวเตะฟุตบอล ทาทามันสัตว์สิ่งของซุยหรานต้านชื่อซุยหรานต้านชื่อแม้ว่าแต่ว่าส่งส่งส่งมอบให้ โฉจีโฉจีมือถือ โฉ เปี่ยวโฉเปี่ยวนาฬิกาข้อมือ ชื่อฉิงชื่อฉิง เรื่องราว 时间时间เวลา生日生日วันเกิด生病生病ป่วยเป็นไข้身体身体ร่างกาย สุขภาพ ช่างปานช่างปานทำงานเข้างาน日日วันพระอาทิตย์วันอาทิตย์ ร่างร่างยอมให้ อนุญาตให้ ช่วยเหนียนช่วยเหนียนปีที่แล้วฉิงฉิงปลอดโปร่งแจ่มใสเชียนปี่เชียนปี่ดินสอเชียนเชียนพันจำนวน ฉี่ฉวงฉี่ฉวงตื่นนอน ชีจืชีจืภรรยา เพี้ยวเพี้ยว ตั๋วบัตร เพียนอี่เพียนอี่ราคาถูก เผาปู้เผาปู้วิ่งเป็นจังหวะ ผังเปียนผังเปียนด้านข้างข้างข้างหนุ่ยหนุ่ยผู้หญิง หนิวหน่ายหนิวหน่ายนมวัว หนินหนินคุณท่าน หนานหนานผู้ชาย เหมินเหมินประตู แม่เหม่แม่เหม่น้องสาว เหม่เหม่ทุกข์ เมาเมาแมว หมังหมังงานยุ่งยุ่ง ม่านม่านช้า ไม่ไม่ขาย หลี่โหยวหลี่โหยวท่องเที่ยว ลู่ลู่ถนนสายรถเมล์ เหลี่ยงเหลี่ยงสอง หลีหลีห่างจาก เล่เล่เหนื่อย ควายเล่อควายเล่อมีความสุข ควายควายเร็วใกล้จะ เคอเคอบทบทเรียน เขออีเขออีสามารถได้ เขอหนึ่งเขอหนึ่งอาจจะ เขาชื่อเขาชื่อสอบ คายฉือคายฉือเริ่ม คาเฟยคาเฟยกาแฟ แจ๋เตอะแจ๋เตอะรู้สึก จิ้วจิ้วก็ทันที จิ้นจิ้นใกล้ จิ้นจิ้นเข้า เจี้ยเช่าเจี้ยเช่าแนะนำให้รู้จัก เจีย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 พี่สาว เจี้ยวชื่อเจี้ยวชื่อห้องเรียน เจี้ยนเจี้ยนชิ้นตัวลักษณะนาม จีต้านจีต้านไข่ไก่ จีฉางจีฉางสนามบิน หัวเชอจ้านหัวเชอจ้าน สถานีรถไฟ หวีตาหวีตาตอบ ฮวนอิงฮวนอิงยินดียินดีต้อนรับ หงหงสีแดง เฮยเฮยสีดำ เห่าชื่อเห่าชื่ออร่อย หายจืหายจืเด็ก ลูก หายหายยังยังด้วย กั้ว กั้ว เคย ผ่าน ฉลอง กุ้ย กุ้ย แพง อันทรงเกียรติ โก่ว โก่ว หมา สุนัข กงซือ กงซือ บริษัท กงก้งชี่เชอ กงก้งชี่เชอ รถประจำทาง รถเมล์ เก๋ย เก๋ย ให้ เกอเก๋อ เกอเก๋อ พี่ชาย เก้าสุ เก้าสุ บอก บอกกล่าว เกา เกา สูง ฝูอู้เหยียน ฝูอู้เหยียน บริกร พนักงานต้อนรับ เฟยฉาง เฟยฉาง มาก ฝังเจียน ฝังเจียน ห้อง ตุ้ย ตุ้ย กับ ต่อ ตุ้ย ตุ้ย ถูกต้อง ต่ง ต่ง เข้าใจ ตี้อี ตี้อี แรก อันดับที่หนึ่ง ตี้ติ ตี้ติ น้องชาย เติ่ง เติ่ง รอ เตอะ เตอะ ได้ เต้า เต้า ถึง ไปที่ ต้าเจีย ต้าเจีย ทุกคน ตาหลานฉิว ตาหลานฉิว เล่นบาสเกตบอล ชั่ว ชั่ว ผิด ฉง ฉง จาก ชื่อ ชื่อ ครั้ง ชวน ชวน สวมใส่ ชู ชู ออก ช่างเกอ ช่างเกอ ร้องเพลง ฉาง ฉาง ยาว เปีย เปีย อย่า ปี่ ปี่ กว่า เปรียบเทียบ เป้าจื่อ เป้าจื่อ หนังสือพิมพ์ บังจู้ บังจู้ ช่วยเหลือ ป่าย ป่าย ร้อย จำนวน ป๋าย ป๋าย สีขาว ปะ ปะ เถอะ สิ จั่ว จั่ว ทำเล่น จั่ว จั่ว นั่ง จั๋วเทียน จั๋วเทียน เมื่อวาน จื้อ จื้อ ตัวอักษร จัวจื่อ จัวจื่อ โต๊ะ จู้ จู้ อยู่อาศัย จงอู่ จงอู่ ตอนเที่ยง จงกั๋ว จงกั๋ว ประเทศจีน เจ้อ เจ้อ นี่ เจ้อ เจ้อ ที่นี่ 怎么样 怎么样 เป็นอย่างไร 怎么 怎么 อย่างไร จ้าย จ้าย กำลัง อยู่ที่ จ้ายเจี้ยน จ้ายเจี้ยน ลาก่อน เย่ เย่ เดือน พระจันทร์ โหย่ว โหย่ว มี อีจื้อ อีจื้อ เก้าอี้ อีเวียน อีเวียน โรงพยาบาล อีเชิง อีเชิง หมอ อีฝู อีฝู เสื้อผ้า อี้เตี่ยน อี้เตี่ยน เล็กน้อย อี อี หนึ่ง เฉวียเซี่ยว เฉวียเซี่ยว โรงเรียน เฉวียสี เฉวียสี เรียน เฉวียเชิง เฉวียเชิง นักเรียน ซิงชี ซิงชี สัปดาห์ เซี่ยเสีย เซี่ยเสีย ขอบคุณ เสี่ย เสี่ย เขียน เซีย เซีย เล็กน้อย บ้าง เสียวเจี่ย เสียวเจี่ย คุณผู้หญิง เสี่ยว เสี่ยว เล็ก เสี่ยง เสี่ยง อยากคิด เซี่ยนจ้าย เซี่ยนจ้าย ตอนนี้ เดี๋ยวนี้ ปัจจุบันนี้ เซียนเชิง เซียนเชิง คุณผู้ชาย เซี่ยหวี่เซี่ยหวี่ฝนตก เซี่ยวอู่เซี่ยวอู่ ตอนบ่าย เซี่ยเซี่ยลงล่างใต้ตก สี่ฮวนสี่ฮวนชอบ อู่อู่ห้า หว่อเมินหว่อเมินพวกเรา หว่อหว่อฉัน เว่ยเว่ยฮัลโหล ถงแฉถงแฉเพื่อนนักเรียน ทิงทิงฟัง เทียนชี่เทียนชี่อากาศ ท่ายท่ายมากเกินไป ทาทาเขาผู้หญิง ทาทาเขาผู้ชาย ซุยซุยอายุขวบปี ซื่อซื่อสี่ ชัวฮั่วชัวฮั่วพูดคุย ชัวชัวพูด ชุยเจี้ยวชุยเจี้ยวนอนหลับ ฉุยกัวฉุยกัวผลไม้ ฉุยฉุยน้ำ ชูชูหนังสือ ชื่อชื่อเป็นใช่คือ ฉือโหฉือโหเวลาที่ตอนที่ ฉือฉือ10 เฉินเหมอะเฉินเหมอะอะไร เฉยเฉยใคร เฉาเฉาน้อย ช่างอู่ช่างอู่ตอนเช้าสายสาย ช่างช่างบนขึ้น ช้างเตี้ยนช้างเตี้ยนร้านค้า ซานซานสาม เร่นฉือเร่นฉือรู้จัก เหรินเหรินคน เร่อเร่อร้อนอุ่นให้ร้อน ชุยชุยไป ฉิงฉิงเชิญได้โปรดขอร้องเลี้ยง เฉียนเมี่ยนเฉียนเมี่ยนด้านหน้า เฉียนเฉียนเงิน ชีชีเจ็ด ผิงกัวผิงกัวแอปเปิ้ล เพี้ยวเหลี่ยงเพี้ยวเหลี่ยงสวย เผิงโหย่วเผิงโหย่วเพื่อน หนุ่ยเอ๋อหนุ่ยเอ๋อลูกสาว เหนียนเหนียนปี หนี่หนี่คุณเธอ เหนิงเหนิงสามารถได้ เหนอะเหนอะละ หน้าหน้านั่น หน้าหน้าที่นั่น หน่าหน่าที่ไหน หน่าหน่าไหน หมิงจือหมิงจือชื่อ หมิงเทียนหมิงเทียนพรุ่งนี้ หมี่ฟ่านหมี่ฟ่านข้าวสวย เหมยโหย่วเหมยโหย่วไม่มี เหมยกวนสิเหมยกวนสิไม่เป็นไร ใหม่ใหม่ซื้อ มะมะไหมไหมคำถาม มามะมามะคุณแม่ ลิ่วลิ่วหก หลิงหลิงศูนย์ หลี่หลี่ใน เลิงเลิงหนาว เหลอะเหลอะแล้ว เหล่าซือเหล่าซือคุณครู หลายหลายมา ขอ เอา ควายควายหยวน ชิ้น ด้วยกัน ข้านเจี้ยนข้านเจี้ยน เห็น มองเห็น ข้านข้านดู มอง อ่าน คายคายขับ ขับรถ เปิด ก่อตั้ง จิ่วจิ่วเก้า จินเทียน จินเทียน วันนี้ เจี้ยวเจี้ยว ชื่อเรียก เจีย เจีย บ้าน ครอบครัว จี่ จี่ กี่ เท่าไหร่ หุยหุยเป็น สามารถ หุยหุยกลับ ครั้ง โฮ่เมี่ยนโฮ่เมี่ยนด้านหลัง เหินเหินมาก เหอเหอและหรือกับ เฮอเฮอดื่ม เฮ่าเฮ่าวันที่ หมายเลข เห่าเห่าดี โอเค ตกลง ได้ ฮั่นหวี่ฮั่นหวี่ภาษาจีน กงจั่วกงจั่วทำงาน เก้อเก้ออัน คน ลูก เล่ม ลักษณนาม เกาซิ่งเกาซิ่ง ดีใจ เฟินจงเฟินจง นาที เฟยจีเฟยจี เครื่องบิน ฟ่านเตี้ยนฟ่านเตี้ยน ร้านอาหาร โรงแรม เอ้อเอ้อสอง เอ๋อจื่อเอ๋อจื่อลูกชาย ตัวเฉาตัวเฉาเท่าไหร่ ตัวตัวมาก ตุ้ยปู้ฉี่ตุ้ยปู้ฉี่ขอโทษ ตูตูอาจ โตโตทุกคน ล้วนทั้งหมด ตงสิตงสิสิ่งของ เตี้ยนหยิงเตี้ยนหยิงภาพยนตร์ เตี้ยนชื่อเตี้ยนชื่อโทรทัศน์ เตี้ยนหนาวเตี้ยนหนาวคอมพิวเตอร์ เตี่ยนเตี่ยนโมง เตอะเตอะของ ต้าต้าใหญ่ ตาเตี้ยนหัวตาเตี้ยนหัวโทรศัพท์คุยโทรศัพท์ ชูจูเชอชูจูเชอรถแท็กซี่ ชือชือกิน ฉาฉาน้ำชาใบชา ใช่ใช่ผักกับข้าว ปู้ปู้ไม่ ปูเคอฉีปูเคอฉีไม่ต้องเกรงใจ เปิ่นเปิ่นเล่ม เป่ยจิงเป่ยจิงปักกิ่ง เปยจื่อเปยจื่อถ้วยแก้ว ป้าปะป้าปะพ่อ ปาปาแปด อ้ายอ้ายรักชอบ